สวัสดีพี่น้องบอลโลกทุกท่านนะครับมาอัปเดตข่าวสารในเรื่องราวของฟุตบอลโลกนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรียกได้ว่าฟุตบอลโลกดำเนินทางมาถึงนัดที่สองของกลุ่ม E และก็เป็นกลุ่มที่คาดเดายากจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเล่าแบบนี้ก่อนเลยครับว่าทีมชาติเยอรมันนะครับทำศึกบิ๊กแมตช์กับทีมชาติสเปนในกลุ่ม E นะต้องบอกว่าผลการแข่งขันระหว่างญี่ปุ่นกับคอสตาริกาค่อนข้างเป็นใจให้กับเยอรมันยังอยู่ในเส้นทางของฟุตบอลโลกนะซึ่งเกมนัดนี้ต้องบอกว่าโคตรเดือดโคตรมันนะครับสเปนเนี่ยใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับมีบุสเกตคอยทำเกมแดนกลางนะแล้วก็มีดานี่โอโมอาเซนซิโอรวมไปถึงเฟรานตอเรสเป็นตัวรุกที่ เป็นทีเด็ดของทีมขณะที่เยอรมันนะครับการกลับมาครั้งนี้เนี่ยเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโทมัสมุลเลอร์แล้วก็มีแนวรุกอย่างแซ็กซ์นาบี้นะครับกาเลสการวมไปถึงมูเซล่านะปรากฏว่าเกมนัดนี้นะครับกลายเป็นทีมชาติสเปนที่ออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากตัวสำรองของอัลบาโรโมราตานาที หกสิบสอง ตอนแรกคิดว่าเยอรมันจะไปแล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าทีมอินซีเล็กกลับมาได้จากทางตัวสำรองอย่างฟูคลุกนะครับตามตีเสมอนาที แปดสิบสาม ช่วงท้ายนี่เยอรมันเกือบจะได้ประตูชัยด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่สุดท้ายไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเยอรมันโคตรสู้กระดูบินนะครับในครั้งนี้เอาหนึ่งแต้มจากสเปนมาได้นะครับไม่เป็นปัญหาสำหรับทั้งสองทีมนะตอนนี้สเปนมีสี่คะแนนเยอรมันมีหนึ่งคะแนนเท่ากับว่าในกลุ่ม E บอกได้คำเดียวว่าทุกทีมมีโอกาสจะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยกันทั้งหมดนะครับโดยเกมนัดชี้ชะตาต้องไปวัดกันในวันที่สองธันวาคมนะครับนะสเปนเจอกับญี่ปุ่นเยอรมันเจอกับคอสตาริกาคุณผู้ชมคิดว่าในกลุ่มนี้สองทีมที่จะเข้ารอบจะเป็นทีมไหนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม ต่อกันที่ประเด็นควันหลงนะครับหลังเกมของทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับหนึ่งในทีมที่มีคนไทยติดตามเยอะมากๆนะครับเหลือเชื่อนะว่า ญี่ปุ่นที่ล้มเอาชนะเยอรมันแชมป์โลกสี่สมัยมาได้นะครับคุณผู้ชมหลายฝ่ายก็คิดว่าการเจอกับคอสตาริกาที่มีสถิติเหนือกว่าด้วยนะญี่ปุ่นดีกว่าแรงกิ้งดีกว่าจะกลายเป็นว่าช็อกโลกซะอย่างนั้นนะครับนะหลายประเด็นประเด็นประดังมาเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของสื่อญี่ปุ่นเนี่ย กลับมาสวดการทำงานของโมริยาสึกุนซือของทัพซามูไรบลูว่าติดประมาทมากนะครับเจอคอสตาริกาดันมา rotation นักเตะถึงห้าตำแหน่งแถมส่งผู้เล่นจากเจลีกญี่ปุ่นทั้งมิกิยามาเนะนะครับจากคาวาซากิฟรอนตาเล่เพื่อร่วมทีมชนาทิพย์และก็อีกหนึ่งคนก็คือยูกิโซมะลงสนามทั้งที่เป็นเกมที่เฮ้ยมันต้องชนะเลยชนะแล้วเข้ารอบเลยนะครับแล้วยิ่งมาดูผลคู่สเปนกับเยอรมันเนี่ยญี่ปุ่นน่าเสียดายมากๆแถมการเล่นเนี่ยยังน่าเบื่อมากๆนะครับญี่ปุ่นโดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยโหเล่นน่าเบื่อเล่นอึดอัดเล่นเน้นผลจนเกินไปนะครับเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะครับซึ่งไม่ตรงคอนเซปต์กับทีมชาติญี่ปุ่นเลยก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเป็นบอลสไตล์วิ่งสู้ฟัดจะต้องตบคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับแท็กติกของโมริยาสึก็ขัดใจนะครับกว่าจะส่งตัวทีเด็ดลงมาก็ต้องรอจนถึงช่วงท้ายเกมเกมดีขึ้นนะครับมิโตมะลงมาอาซาโนะลงมามินามิโนะลงมาแต่มันก็ไม่ทันการครับเพราะว่ากลายเป็นว่านะครับนะคอสตาริกามามีทีเด็ดนะครับจากเคเชอร์ฟูเลอร์นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของญี่ปุ่นเลยโดยเฉพาะความส่วนบุคคลอย่างมายะโยชิดะที่เคลียร์บอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก่อนจะโดนซัดเข้าประตูไปโดนกระหน่ำยับครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยโมริยาสึแตกต่างกับเกมแรกราวฟ้ากับเหวครับเกมแรกเนี่ยโอ้โหถูกชมมากว่าแท็กติกสุดยอดหยุดทีมชาติเยอรมันได้แต่คราวนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นว่าโอ้โหญี่ปุ่นต้องมาลุ้นเข้ารอบนัดสุดท้ายกับทีมชาติสเปนซึ่งต้องบอกว่าโคตรยากโคตรลำบากมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมยากจริงอันนี้ต้องบอกว่ายากจริงนะครับนะคุณผู้ชมคิดว่าญี่ปุ่นจะเข้ารอบหรือเปล่าล่ะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหน่อยเจอกับสเปนถ้าชนะสเปนเข้ารอบแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ทุกทีมของกลุ่ม E อย่างที่บอกว่ามีโอกาสทั้งหมดนะครับมาดูอีกหนึ่งกลุ่มที่เรียกได้ว่าก็เซอร์ไพรส์ไม่แพ้กันนะครับเรียกว่าเบลเยียมณชั่วโมงนี้หมดสภาพอดีตทีมที่เคยขึ้นไปอยู่ใน top เบอร์หนึ่งของ FIFA Ranking นะครับก่อนหน้านี้นะเหลือเชื่อมากๆครับว่าในกลุ่ม F นัดที่สองเนี่ยเบลเยียมเจอกับโมร็อกโกเบลเยียมในเกมแรกเนี่ยเบียดชนะแคนาดามา หนึ่งศูนย์ ในนัดแรกนะครับแต่ว่าเกมนี้ใครจะไปเชื่อครับว่าเบลเยียมนะครับที่เต็มไปด้วยสตาร์ที่เราคุ้นเคยนะไม่ว่าจะเป็นมิชิบะชุยี่เควินเดอร์บอยเอเดนอาซาทอกองอาซาหรือแม้กระทั่งตีโบกุกตัวจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับโมร็อกโกครับนะนักเตะโมร็อกโกที่เราคุ้นเคยก็คือฮาคิมซีเยกหรือแม้กระทั่งฮาคิมี่นะครับโดย การแข่งขันผลการแข่งขันที่ช็อกโลกในครั้งนี้เนี่ยมันมาเกิดขึ้นในครึ่งหลังทั้งหมดนะครับโมร็อกโกเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำจากอับเบลฮามิสซาบิรีครับปั่นฟรีคิกจากริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับบอลกระดอนพื้นเสียบเสาเข้าไปก่อนที่ในช่วงทดเวลาแข่งขันนะครับซากาเรียอาบูลัสนะครับจะยิงนะครับให้โมร็อกโกเอาชนะเบลเยียมสองประตูต่อศูนย์นะครับก็เลยทำให้เกมนี้โคตรเดือดโคตรมันนะครับย้ำด้วยผลการแข่งขัน อีกหนึ่งคู่ก็คือโครเอเชียครับร่างทองฝั่งเพชรเลยครับเกมนี้ไล่ยำใหญ่ทางแคนาดาไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะโครเอเชียก็เป็นทีมอันดับรองแชมป์จากเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ออกสตาร์ทได้อย่างน่าสนใจนะครับนะก็เรียกว่าทำให้ตอนนี้กลุ่มนี้เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า กลายเป็นว่าตอนนี้เบลเยียมก็ต้องดิ้นรนนะแล้วก็โครเอเชียเองเดี๋ยวจะเจอเบลเยียมนัดสุดท้ายด้วยนะครับนะกลายเป็นโมร็อกโกที่เซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะขยับมาดูสีสันควันหลงกันหน่อยนะครับหลังฟุตบอลโลกแข่งขันกันไปเนี่ยประเด็นเรื่องราวของอาร์เจนตินายังไม่จบนะครับล่าสุดเนี่ยตัวของเมสซี่นะฮะที่เรียกได้ว่าทำภารกิจกู้ชาตินะครับนำอาร์เจนตินา เอาชนะ เม็กซิโกไปสองประตูต่อศูนย์ด้วยผลงานยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่าความพ่ายแพ้ในเกมกับ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นนะครับให้อาร์เจนตินาต้องเร่งทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับซึ่งเมสซี่บอกว่าโชคดีที่เราสามารถชนะในเกมล่าสุดได้นะครับครึ่งแรกยากเย็นแต่ว่าหลังจากทุกอย่างผ่านไปทุกคนก็ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับคุณผู้ชมนะเมสซี่ออกมาเปิดใจแบบนี้นะเรียกว่าสถิติในฟุตบอลโลกของเมสซี่ในรอบสุดท้ายทั้งห้าสมัยเนี่ยเรียกว่าเจ้าตัวเองถือว่าทำผลงานได้น่าประทับใจนะเพราะว่ามีส่วนช่วยทีมมาโดยตลอดตั้งแต่ สองพันหก ที่อาร์เจนตินาชนะเซอร์เบีย หกศูนย์ เนี่ยเจ้าตัวยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะ สองพันสิบ ก็ เอาชนะเม็กซิโกนะครับในรอบ สิบหก ทีมมีส่วนแอสซิสต์นะแล้วก็ สองพันสิบสี่ เนี่ยอาร์เจนตินาชนะสวิตเซอร์แลนด์ช่วงต่อเวลาก็แอสซิสต์นะครับ สองพันสิบแปด เนี่ยอาร์เจนตินาแพ้ฝรั่งเศส สามสี่ ใครจำก็ได้เมสซี่ก็แอสซิสต์ไปสองดอกนะแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอาร์เจนชนะเม็กซิโกเนี่ย ทางเมสซี่ก็มีหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับคุณผู้ชมนะมามาถึงจังหวะที่เรียกได้ว่าเมสซี่อาจจะต้องแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวแล้วถ้าอยากจะบี้ให้อาร์เจนตินามีโอกาสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพัน ยี่สิบสอง นี้นะครับคุณผู้ชม นี่คือเรื่องราวของพี่น้องบอลโลกนะครับ อัปเดตกันทุกวันนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงทาง Facebook ครับ ชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย